เกิดขึ้น
ถูกต้องนะครับ ตอนนี้มากันอีกหนึ่งเรียลิตี้ที่เรา ทราบกันแล้วล่ะว่ามาแน่นอนนะครับสำหรับ AF
ใช
12 ช่วงนี้เราก็จะมีการย้อนกันมาว่ามีน้องๆ
่
AF แต่ละคนเนี่ยที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมีใครกันบ้าง
ครับ ครับ
นะครับ แล้ววันนี้ก็คือพ่อหนุ่มคนนี้ข้างหลังผมนี
ผมเหรอครั่บ
ว่านชนะกฤษไม่ใช่คุณเชิญครับ
หลบไป
ถึงเธอจะแก่กว่านี้ จะเหี่ยวกว่านี้ จะงอม กว่านี้สักเท่าไร อยากกลับมาไหม อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร
มันยังไม่รู้
ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหม
และบทเพลงเหล่านี้แหละนะครับที่ได้ฟังผ่าน จากคลื่นวิทยุจากทางซีดีนะครับนี่แหละคือผลผลิตจากเวทีนักล่าฝัน True Academy Fantasia Season 2 ว่านชนะกฤษนะครับที่เติบโตมาเป็นศิลปินชื่อดังทุกวันนี้ แม้ว่าบนเวทีการประกวดนะครับ ว่านเองไม่สามารถคว้าอันดับหนึ่งก็ตามครับ แต่หลังจากที่จบการแข่งขันไปนะฮะตัวว่านเองก็มีผลงานต่างๆมากมายนะครับ นอกจากน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ ความสามารถพิเศษทางดนตรีที่จัดจ้านไม่แพ้ใคร รวมถึงบทบาทโปรดิวเซอร์ที่เจ้าตัวได้แต่งเพลงดังเอาไว้ ให้กับศิลปิน True AF และเพื่อนๆในวงการอีกมากมายครับ
เพียงเก็บไว้ ไม่เคยจะบอกสุดท้ายเธอก็ยิ่งไกล คิดถึงเธอในตอนเช้า คิดถึงเธอในตอนสายคิดถึงเธออีกทีสักช่วงบ่ายสองนั่นคือเหตุผลที่คนนอกใจนั่นคือความรักที่เริ่มอ่อนไหว
ได้แล้วค่ะ
แม้ว่าจะเริ่มต้นนะครับด้วยการเป็นนักร้องแต่ว่า part ของการแสดงเนี่ยว่านก็เล่นละครโทรทัศน์แล้วก็ภาพยนตร์เนี่ยมากมายครับถึง
จบเลย
18 เรื่องด้วยกัน
จริงครับ
รวมถึงงานโฆษณาอีกมากมายนะครับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็ล้วนจะเป็นผลพลอยได้ที่ได้จากการก้าวเข้าสู่เวทีล่าฝันในครั้งนี้ครับ
แล้วอยากจะคบกับเขา แล้วก็คบแกพร้อมๆกันด้วย นี่ทำเพื่อเงินเหรอเนี่ย AF เนี่ย เปิดประสบการณ์ในชีวิตผมเยอะมากทั้งเรื่อง เติมความฝันในการที่จะได้ทำในสิ่งที่ชอบ เช่นการร้องเพลง หรือว่ารวมไปถึงการเขียนเพลงด้วยนะ แล้วก็เปิดประตูให้กับอาชีพที่ผมรู้สึกว่าบางอันเราไม่คิดจะได้ทำเลย อย่างการเป็นนักแสดงเนี่ยครับ ก็เพราะว่าเราผ่านจากการประกวดโครงการ Academy Fantasia มา ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหญ่ครับที่ผมว่าถือว่าปีหนึ่งเนี่ยจะมีโอกาสแค่ 12 คนในประเทศไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมในปีนั้นกับเพื่อนๆอีก 12 คนพอดีที่ได้ไปร่วมโครงการประกวดนี้ครับ จริงๆก็คงชอบทุกงานที่เขียนเองนะครับแต่ว่าถ้าเลือกต้องเลือกก็จะชอบอัลบั้ม ที่หนึ่งที่เป็นอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองเพราะว่าอันนั้นเหมือนเป็นงานที่ ตั้งใจเขียนแบบในยุคแรกๆจริงๆอย่างเพลงระยะปลอดภัยเพลงสิ่งที่ยังเหลือเพลงไวยทองลำลึกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะชอบชุดนั้นมากๆ
นอกจากประสบการณ์นะครับที่ตนจะได้รับไปเต็มๆนะครับในการประกวดร้องเพลงบนเวทีนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของมิตรภาพต่างๆ ที่ได้รับมาเป็นอีกหนึ่งเรื่องด้วยแหละครับแม้ว่าจะเป็นเรื่องรองจากความฝันนะครับแต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ที่ตนเนี่ยได้รับมิตรภาพ และความรักที่ดีมาจากเพื่อนๆและก็แฟนคลับตลอดมาครับ
ผมว่ามิตรภาพนี่เป็นเรื่องอย่างหลังเป็นเรื่องอย่างหลังเพราะว่าเหมือนเราเข้าไปตอนแรกเราก็ไม่รู้จักกันหรอกแต่พออยู่กันไปมัน ก็สนิทกันด้วยความที่แบบมันคลุกคลีกันเองอะครับคือผมเชื่อว่าถ้าเกิดคนเข้าไปจะไปหาเพื่อนเนี่ยเข้าไปผิดเรื่อง ส่วนมากก็เข้าไปหาประสบการณ์มากกว่าครับ
นี่ครับ
วันธนกฤษ
หลายคนมากนะครับโอ้โหเดี๋ยวก็ต้องรอเรื่อยๆแล้วกันว่าเราจะเอาใครมาอัปเดตกัน
ครับผม